พระราชช้างม้าพม่ารามันตกทุ่งภูเขาทองแล้วสิ้นขอรับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เราชาวโยเดียไหวตัวแล้ว ท่านจำต้องกระทำการอย่างรัดกุม
<laughs> ข้าทหารข้างเรานั้นเหลือขนาด เกินพลออกยาจากกี นับได้สิบต่อหนึ่งมิปาน
ชะล่าย่ามใจ จะมีภัยไปทั้งทัพ
ท่านออกจะชลาเกินศึกหนนี้กำมัง ท่านเมงเยสีหตูผู้เฒ่า อานัตสัญญาณ นำพลบุกไทยบัดเดียวนี้
สั่งยิงสีหนาฏปืนไฟทุกกระบอก
ออกคำสั่งให้ถอนทัพเถิด ท่านตโลธรรมราชา หากไม่ไพร่พลจะพากันตายสิ้น
ให้อนาสัญญาณ ถอย
คืนใครเราได้แล้ว สอนเอง